ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2562 นะครับ เป็นแบบไหนก็ค่อยดูไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเป็นเหรียญปกตินี่ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคานะครับผม แต่ที่ผมจะให้ราคาสูงถึง 2,500 บาทต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับผม ลองหมุนลองดูครับ ถ้ามีอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกผมนะครับ ผมซื้อจริงนะฮะ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับผม ก็จะให้ราคาประมาณ 2,500 เผลอๆอาจจะให้ 3,000 ด้วยซ้ำถ้ามีนะฮะ เพราะมันเป็นเหรียญที่มันแปลกๆมันหายากนะฮะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ทั้งหลายที่เข้ามาดูก็ไม่ชอบก็สามารถกดข้ามไปได้นะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับ เพราะว่าผมพูดไม่ค่อยเก่งไง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวที่รับซื้อนะครับ ร้านใหญ่ๆ ช่องใหญ่ๆ นักสะสมบางกลุ่ม บางช่องเขาก็รับซื้อเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติมันก็ยังไงก็ไม่มีราคาอยู่แล้วครับ มันที่มีราคามันต้องเหรียญแปลกเหรียญ error coin อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญปกติไม่มีใครเขารับซื้อกันใช่ไหมครับ มันแพงใช่ไหมครับก็ประมาณนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องดูให้จบก่อนนะครับ บางที เดี๋ยวถามผมว่ารับซื้อไหมบางที ก็เหรียญปกติผมไม่ได้รับซื้อนะครับผม ก็ถ้าเหรียญที่ผมจะรับซื้อก็นั่นแหละครับ พอท่านผู้ชมหมุนไปหมุนมาลองดูครับ ขอแค่เป็นพระเศียรตรงนะครับ รับไปเลยครับ 2,500 บาทถึง 300 บาท ถ้าเป็น UNC ก็แบบยังไม่ได้ผ่านการใช้ก็รับไปเลยครับผม 3,000 บาทนะครับผม ซื้อจริงนะฮะ ส่วนหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่อยู่นะครับ บางครั้งก็ผมก็มาประกาศรับซื้อบางครั้งก็ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ไม่ได้ซื้อตลอดนะครับ ถ้าซื้อตลอดผมก็ไม่ไหวนะครับ ผมก็ยังไม่มีงบขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ผมถูกใจผมเจอนักสะสมเขารับซื้อกันอะไรกันเขานิยมเล่นกัน ผมก็ประมาณนั้นต้องตามๆหน่อยนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม ย้ำไว้ก่อนเลยนะครับผมเหรียญปกติยังไม่มีราคานะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะฮะ หรือไม่ก็ต้อง ถ้าเกิดว่ายิ่งได้แบบหัวหัวก็ก้อยนี่ยิ่งดีเลยครับยิ่งราคาแพงนะครับผม โอเคครับ ไปเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับ ส่วนพศนี่พศไหนก็ได้นะครับผมเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 10นะฮะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมเราจะศึกษาไปด้วยกันนะครับเราจะดูไปด้วยกันนะครับผม แล้วถ้าใครอยากขายเหรียญซื้อเหรียญอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมต้องดูหลายๆช่องนะครับ ผมให้ดูเลยครับหลายๆช่องแต่ว่า บางช่องก็แพงเกินจริงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องดูด้วยนะครับผม อย่าเชื่อทั้งหมดนะครับผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับผม ก็พยายามศึกษาหลายๆช่องนะ พยายามดูหลายๆช่องนะครับ แต่ส่วนช่องผมก็ บางครั้งก็อาจจะมาประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่ครับผมซื้อมากก็ไม่ได้นะครับผม ก็เหรียญผมเก็บมา10 กว่าปีแล้วผมก็เลยต้องแบบ ที่แรกก็จะขายนี่แหละ บางผมเห็นเอ้าบางคนเขาไม่ได้มีเหรียญมีอะไรครบเขาทำ YouTube ได้เลยเราก็ลองมาฝึกทำดูที่อะไรประมาณนั้นนะครับผม ถ้าชอบไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนถ้าคลิปไหนที่ผมไม่ค่อยได้พูดนี่แสดงว่าผมทำคลิปประมาณตี 1ตี 2นะครับพูดดังมากไม่ได้นะครับ พอดีเราอยู่ห้องเช่าไงครับก็เลยแบบต้องเกรงใจคนอื่นเขานะฮะ แล้วส่วนคอมเมนต์ก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับผม ก็ต้องถ้าใครที่เข้ามาติดตามผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ช่องผมก็จะตรงๆอย่างนี้แหละครับจะไม่ปั่นกระแสนะครับ บางอันผมบางอย่างผมก็ไม่ได้รู้นะครับ บางอย่างผมก็รู้นะ รู้หมายถึงว่าว่าราคามันถึงจริงไหมหรือว่าไม่จริงอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องราคานะฮะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องราคาเนี่ย แพงจริงไหมอะไรจริงไหมอันนั้นนะผมรู้แน่นอนนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกคนเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่ากดเคืองกันนะครับผมขอบคุณครับลาไปแล้วครับ